I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เป๊ป กูเดล่านะครับยืนยันว่าลิเวอร์พูลเป็นคู่แข่งที่โหดหินที่สุดเพียงหนึ่งเดียวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โจเซฟ เป๊ป กูเดล่านะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับตามตรงนะครับว่าคู่แข่งเพียงหนึ่งเดียวที่จะขับเคี่ยวแย่งชิงความยิ่งใหญ่ร่วมกับทัพเรือใบสีฟ้าได้ในยุคปัจจุบันมีเพียงแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้น ตลอดเส้นทางการทำงานของกุนซือของผมมีคู่แข่งที่สำคัญที่สุดแข็งแกร่งที่สุดโหดหินสุดๆเกิดขึ้นทุกลีกเช่นตอนคุมบาร์เซโลนาก็มีเพียงเรอัลมาดริดที่คอยขับเคี่ยวกันต่อเนื่องทุกๆปีพอย้ายไปคุมบาเยิร์นมิวนิกคู่อริก็เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป๊ปเปิดประเด็นผ่านงานแถลงข่าวหลังจากย้ายมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็พบว่ามีแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นที่มีคุณภาพสูงเพียงพอที่จะเบียดแมนเชสเตอร์ซิตี้ของผมได้จนถึงช่วงโค้งสุดท้ายต่อเนื่องทุกปีจนกระทั่งฤดูกาลล่าสุดปัจจุบันเชลซีอาจจะสอดแทรกขึ้นมาเป็น1ใน3ทีมนำได้บ้างแล้วนะครับแต่จากมุมมองส่วนตัวของผม ผมยังยืนยันว่ามีเพียงแค่ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่2ทีมเหมือนเดิมเท่านั้นที่ระดับสูงเกินกว่าทีมร่วมลีกอื่นๆจนเทียบกันไม่ติดผมไม่ได้ดูถูกเชลซีว่าแย่หรือทำอะไรผิดพลาดไปนะเพียงแต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงให้เห็นตลอด 3-4 ปีหลังสุดมันยอดเยี่ยมมากเหลือเกินและไม่เคยเกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลของอังกฤษมาก่อนเลยแน่นอนว่าผมกำลังพูดถึงจำนวนแต้มที่ทีมแชมป์ต้องการในแต่ละปีเพราะสมัยก่อนคุณมีแค่78แต้ม80แต้ม82แต้มก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างสบายๆแล้วแต่ดูสิ่งที่ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำสิ98แต้มยังแทบไม่พอเลยด้วยซ้ำฉะนั้นกว่าทีมอื่นจะยกระดับขึ้นมามีมาตรฐานถึงพวกเราที่เคยทำเอาไว้ได้ผมจึงขอยืนยันว่าคู่แข่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปยืนยันพร้อมปล่อยลอริส คาริอุสย้ายทีมได้ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยเจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลยืนยันพร้อมปล่อยลอริส คาริอุสนายทวารที่ถูกเลื่อนออกจากทีมหลังจากสัญญาจะหมดลงในช่วงจบฤดูกาลนี้ คาริอุสนะครับในวัย 28 ปีไม่ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลเลยนับตั้งแต่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศในปี 2018 ที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริดโดยคาริอุสก่อความผิดพลาดในเกมนั้นซึ่งส่งผลให้เส้นทางอาชีพการเล่นฟุตบอลของเขาโดยในทันที โดยอนาคตของนายทวารเยอรมันตกลงอย่างต่อเนื่องเขาถูกบีบบังคับให้ย้ายไปเล่นกับสโมสรเบซิตัสและเวลา2ฤดูกาลตามมาด้วยอูนิโอนเบอร์ลินในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลที่แล้วโดยในเวลานี้ก็คือกลายเป็นนายทวารที่ถูกลืมของสโมสรลิเวอร์พูลและกำลังจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนนี้ โดยมันเป็นสถานการณ์ที่มีหลายเรื่องที่ต้องพูดถึง อย่างแรกคือลาลิสเป็นนายทวารที่ทำงานของเขาดีๆในช่วงที่ผ่านมาทำงานหนัก มีความมุ่งมั่นกับการซ้อมร่วมกับโค้ชของทีมเราไม่มีอะไรสงสัยในเรื่องนี้ ก่อนฤดูกาลนี้จะเริ่มต้นขึ้น เราได้ทำการตัดสินใจร่วมกันในเรื่องการย้ายทีมแต่เราไม่สามารถหาทีมใหม่ได้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และเขาอยู่กับเราต่อไป และเขาก็ได้รับการดูแลปกติไม่ต่างจากนักเตะของทีมเราคนหนึ่ง เวลานี้เรามีนายทวารที่มีลำดับที่ชัดเจน อาริสันเบเกอร์คือนายทวารมือหนึ่งของเรา เคลเลเฮอร์คือนายทวารมือ2อาเดรียนคือมือ3และมาเชโลปิตาลูก้าคือมือ4เรามีนายทวาร4คนอยู่ภายในทีมแล้ว และเราไม่เจอสถานการณ์ที่ต้องใช้นายทวารคนที่5ผมมองว่าลาลิสผมว่าเขาจะประสบความสำเร็จ เขาสามารถหาสโมสรใหม่ได้ในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบนี้ หรือว่ารอบในหน้าร้อนที่จะถึงนี้ได้ เลวร้าย จิมมี่ คาร์ราเกอร์ชี้สภาพแมนยูไม่ต่างจากลิเวอร์พูลในยุคของรอยฮอดสันย่ำแย่ไม่แพ้กันจิมมี่ คาร์ราเกอร์นะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้มีสภาพเลวร้ายไม่ต่างกับลิเวอร์พูลในยุคของรอยฮอดสันพร้อมยืนยันว่าการมาของคริสเตียโนโรนัลโดมันส่งผลเสียมากกว่าผลดี จิมมี่ คาร์ราเกอร์นะครับตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลกล่าวว่าณตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสภาพย่ำแย่มากๆจนดูเหมือนกับหงส์แดงลิเวอร์พูลในสมัยที่มีรอยฮอดสันเป็นผู้จัดการทีม ก่อนที่จะถึงโปรแกรมในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับแมนเชสเตอร์อยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่น่าผิดหวังอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงพวกเขาที่เอาทั้งจาดัน ซันโช ราฟาเอล วารานและคริสเตียโนโรนัลโดมาอยู่กับทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแถมณตอนนี้ยังลือกันว่ามันกำลังเกิดความแตกแยกภายในทัพปีศาจแดงอีกด้วย เจมี่ คาร์ราเกอร์เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้มีอนาคตที่ดูดีพวกเขามีนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีที่น่าตื่นตาตื่นใจหลายรายรวมถึงศักยภาพในการทำประตูที่มากพอที่จะทำให้ยังไงก็พอที่จะมีหวังได้ว่าที่สุดแล้วข้อบกพร่องและความไม่คงเส้นคงวาจะหายไปในท้ายที่สุดแต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่ดีพอที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ สิ่งที่อาจจะทำให้แฟนบอลยูไนเต็ดณตอนนี้รู้สึกกังวลใจก็คือเวลาที่พวกเขาลงเล่นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาผมต้องบอกเลยนะครับว่าพวกเขาทำให้ผมนึกถึงลิเวอร์พูลในยุคของรอยฮอดสันเลยล่ะครับและพวกเขาไม่มีอะไรสักอย่างพวกเขาไม่มีอารมณ์ร่วมไม่มีความฮึกเหิมเกมมันดูเล่นแบบกันจืดชืดพวกเขาขาดความกระปรี้กระเปร่าและความไหลลื่นเห็นได้ชัดเจนว่าบรรดานักเตะของเขาไม่รู้สึกสนุกสนานกับการเล่นฟุตบอลของตัวเองเลย ตอนนี้พวกเขานะครับมีคนที่ได้รับความเคารพอย่างมากมาคุมทีมแต่มันก็ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ในการทำให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าราล์ฟ รังนิกไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับขุมกำลังชุดนี้และจะไม่ได้คุมทีมต่อแน่ๆในช่วงฤดูกาลหน้า ตอนนี้มันมีเพียงแค่ไม่กี่อย่างที่เกี่ยวกับพวกเขาที่จะทำให้คุณรู้สึกชอบ และคำให้สัมภาษณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดก็ทำให้เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันในห้องแต่งตัว มันเป็นการเน้นย้ำให้เห็นว่าพวกเขามีปัญหาทางด้านสภาพจิตใจกันอย่างชัดเจนผมพูดตั้งแต่แรกเลยว่าการดึงโรนัลโดกลับมาอยู่กับทีมนะอาจจะเป็นการทำให้เกิดปัญหามากกว่าเป็นการแก้ปัญหาก็ได้นะครับเพราะขุมกำลังของพวกเขาณตอนนี้ไม่มีทั้งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและระบบระเบียบวินัยที่จำเป็นสำหรับการขึ้นไปขับเคี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลและเชลซีเลยล่ะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 15 มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Oh, oh. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.